สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะ มีหลักดังนี้ค่ะ ถ้ามีหน่วยต่างกัน ต้องเป็นหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน แล้วจึงนำมาเปรียบเทียบกัน ต่อไปนะคะ ถ้ามีหน่วยเป็นกิโลกรัมและกรัม สิ่งที่มีน้ำหนักเป็นกิโลกรัมมากกว่าจะหนักกว่า ถ้าน้ำหนักเป็นกิโลกรัมเท่ากัน สิ่งที่มีน้ำหนักเป็นกรัมมากกว่าจะหนักกว่า ต่อไปค่ะ ถ้ามีหน่วยเป็นตันและกิโลกรัม สิ่งที่มีน้ำหนักเป็นตันมากกว่าจะหนักกว่า ถ้าน้ำหนักเป็นตันเท่ากัน สิ่งที่มีน้ำหนักเป็นกิโลกรัมมากกว่าจะหนักกว่านะคะ นักเรียนไปดูคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ
วันนี้เราจะเรียนกันเรื่อง การเปรียบเทียบน้ำหนัก การเปรียบเทียบน้ำหนักเด็กๆคงเคยเปรียบเทียบกันบ้างแล้ว แต่ก่อนอื่นไปทำความเข้าใจกันอีกรอบนะคะ
อาแปะนำเครื่องชั่งสองแขนมาทำอะไรเหรอคะ
สงสัยกันละสิเด็กๆ จับตามองถุงน้ำตาลกับถุงข้าวสารบนเครื่องชั่งสองแขนนี้ดูให้ดีนะจ๊ะ
เครื่องชั่งเอนไปทางถุงข้าวสารมากกว่าถุงน้ำตาลมากเลยนะคะ
ใช่แล้วล่ะจ้ะ นั่นเป็นเพราะว่าข้าวสารมีน้ำหนักมากกว่าน้ำตาลไงจ๊ะ เราลองนำของสองสิ่งนี้ไปชั่งน้ำหนักด้วยเครื่องชั่งสปริงกันดูดีกว่านะ
น้ำตาลหนักหนึ่งกิโลกรัมสี่ขีด ข้าวสารหนักหนึ่งกิโลกรัมแปดขีด ข้าวสารหนักกว่าน้ำตาลจริงๆด้วย
ต่อไปอาแปะจะลองเอาถุงน้ำมันพืชกับถุงแป้งมาชั่งบนตาชั่งสองแขนดูบ้าง เพลินลองดูดีๆนะจ๊ะ
เครื่องชั่งเอนไปทางน้ำมันพืชมากกว่าแป้งเล็กน้อยค่ะ
แสดงว่าของสองสิ่งนี้มีน้ำหนักต่างกันไม่มาก เราไปชั่งตาชั่งสปริงกันดีกว่าหนูเพลิน
น้ำมันพืชหนักหนึ่งกิโลกรัมหกขีด แป้งหนักหนึ่งกิโลกรัมห้าขีด
คราวนี้เราลองเปลี่ยนผงชูรสกับน้ำตาลปี๊บหนูเพลินลองดูนะว่าอะไรหนักกว่ากัน
เครื่องชั่งเอนไปทางน้ำตาลปี๊บมากกว่าผงชูรสค่ะ แสดงว่าน้ำตาลปี๊บหนักกว่าผงชูรสใช่ไหมคะ
ถ้าเพลินอยากรู้ก็ลองเอามาชั่งที่เครื่องชั่งสปริงเลยจ้า
ผงชูรสหนักห้าขีด น้ำตาลปี๊บหนักหนึ่งกิโลกรัม น้ำตาลปี๊บหนักกว่าผงชูรสจริงๆด้วย เพลินตอบถูก
ใช่แล้วจ้า การเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของสองสิ่งที่เราเห็นกันไปนั้น เรียกว่าการเปรียบเทียบน้ำหนักจ้า ซึ่งในการเปรียบเทียบน้ำหนักในสถานการณ์จริง เราอาจจะได้ค่าน้ำหนักของสิ่งของสองสิ่งที่มีหน่วยต่างกัน เช่น ขีด กับกรัม ขีด กับกิโลกรัม หรือกรัมกับกิโลกรัมก็ได้นะจ๊ะ ดังนั้นเราจึงต้องมีความแม่นยำในเรื่องความสัมพันธ์ของหน่วยการชั่งที่เราพูดถึงกันไปก่อนหน้านี้นะจ๊ะ นอกจากนี้การเปรียบเทียบน้ำหนักที่อยู่ในหน่วยเดียวกันหรือต่างหน่วยกันเป็นการบอกความมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากันของน้ำหนักจ้า
ทีนี้เรามาสรุปการเปรียบเทียบน้ำหนักจากคลิปวิดีโอกันก่อนนะคะ การเปรียบเทียบน้ำหนัก เด็กๆจำไว้เลยนะคะ การเปรียบเทียบน้ำหนัก อย่างแรกเราต้องแม่นยำในเรื่องของหน่วยการชั่ง ความสัมพันธ์ของหน่วยการชั่ง คือ หนึ่งกิโลกรัมมี สิบ ขีด หนึ่ง ขีดเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม แล้วก็ หนึ่งเมตริกตัน หรือ หนึ่ง ตันเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัม ทีนี้เด็กๆดูนะ มาดูใจความสำคัญของการเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบน้ำหนัก ถ้าหน่วยต่างกัน เด็กๆต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน ที่เด็กๆจะเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ คุณครูมีตะกร้าผลไม้สองตะกร้านะคะ เด็กๆดู ตะกร้าแรกมีน้ำหนัก สองกิโลกรัม ห้าขีด ตะกร้าที่สองมีน้ำหนัก สองพัน กรัม เด็กๆเห็นไหมคะว่าหน่วยเขาต่างกัน หน่วยเขาไม่เหมือนกัน เราจะทำอย่างไร เรามาดูค่ะ อย่างแรกเลย ให้เด็กๆดูตะกร้าที่หนึ่งนะคะ เราจะเปรียบเทียบโดยแปลงตะกร้าที่หนึ่งให้มีหน่วยเท่ากับตะกร้าที่สอง เด็กๆดูนะคะ สองกิโลกรัมจะเท่ากับ สองพัน กรัม แล้วอีกห้าขีด เด็กๆจำได้ไหมคะว่ามันจะได้กี่กรัม ห้าขีดจะเท่ากับ ห้าร้อย กรัมนะคะ ฉะนั้นรวมกันเป็น สองพันห้าร้อย กรัม เด็กๆเห็นไหมคะ ตอนนี้เราได้กรัมเท่ากับตะกร้าที่สองแล้ว ดังนั้นเราก็จะเปรียบเทียบกันได้ โดยที่ตะกร้าที่หนึ่ง สองพันห้าร้อย กรัม เป็นยังไงกว่าคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ มากกว่า สองพัน กรัม แค่นี้เอง ไปดูตัวอย่างที่สองเลยค่ะ ตัวอย่างที่สอง มีกระเป๋าอยู่สองใบ กระเป๋าใบแรก สองพันสองร้อย กรัม ใบที่สอง สี่กิโลกรัมกับห้าขีด เด็กๆเห็นไหมคะ เราจะแปลงกระเป๋าใบแรกให้มันเป็นกิโลกรัมกับขีดให้ได้นะคะ เราแปลง สองพัน กรัมให้เป็น สอง กิโลกรัม แล้วก็ สองร้อย กรัมเท่ากับ สอง ขีด ฉะนั้นกระเป๋าใบแรกจะหนักเท่ากับ สอง กิโลกรัม สอง ขีด แล้วพอเราเปรียบเทียบกับกระเป๋าใบที่สอง เห็นไหมคะ เรามีหน่วยที่เหมือนกันแล้ว เด็กๆเป็นไงคะ กระเป๋าใบแรก กระเป๋าใบแรกก็จะน้อยกว่านะคะ มีน้ำหนักน้อยกว่ากระเป๋าใบที่สองนั่นเอง ทีนี้ไปดูตัวอย่างที่สามกันเลยนะคะ เด็กๆ ตัวอย่างที่สาม คุณครูมีรถยนต์อยู่สองคัน เด็กๆดูนะคะ รถยนต์คันแรก น้ำหนัก หนึ่งตัน สองร้อยสิบแปด กิโลกรัม รถยนต์คันที่สอง หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด กิโลกรัม เด็กๆไหมคะ หน่วยไม่เหมือนกัน เรา เราจะแปลงคันแรกให้มีหน่วยการชั่งให้เหมือนกับกิโลกรัมนะคะ เราก็เอาจาก หนึ่ง ตันมาก่อนนะคะ หนึ่ง ตันเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัม และอีก สองร้อยสิบแปด กิโลกรัม เราก็นำมารวมกันกลายเป็น หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด กิโลกรัมนั่นเอง เห็นไหมเด็กๆ ตอนนี้หน่วยการชั่งสองคันเท่ากันแล้ว เราก็มาเปรียบเทียบกัน ดังนั้น รถยนต์คันที่หนึ่งมีน้ำหนัก หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด กิโลกรัม มีเป็นยังไงคะ เท่ากับรถยนต์คันที่สอง หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด กิโลกรัมนั่นเอง เด็กๆ คงพอเข้าใจนะคะ ทีนี้เด็กๆไปช่วยคุณครูทำแบบฝึกหัดหน่อยนะคะ แบบฝึกหัดก็บอกว่าเติมคำว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ มาดูโจทย์ค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย กรัม กับ หนึ่ง กิโลกรัม เก้า ขีด เด็กๆ จำได้ไหมการแปลง เราจะแปลงข้างที่อยู่ซ้ายมือเรา คือ หนึ่งพันเก้าร้อย กรัม แปลงให้เป็นกิโลกรัมกับกะเป็นขีดนะคะ เด็กๆคิดว่ามันเป็นอย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย กรัม เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม เก้า ขีด นั่นเอง เพราะว่า หนึ่งพัน กรัม เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม เก้าร้อย กรัม ก็เท่ากับ เก้า ขีดนะคะ ข้อที่สองค่ะ สิบสอง กิโลกรัม สี่ร้อย กรัม อีกข้างหนึ่ง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย กรัม เด็กๆ ลองแปลง สิบสอง กิโลกรัมสิคะ จะได้เท่ากับกี่กรัมคะ หนึ่งหมื่นสองพัน กรัม ไปรวมกับ สี่ร้อย กรัม เป็นยังไงคะ เด็กๆ ข้อนี้ ต้องน้อยกว่า หนึ่ หมื่นสี่พันสี่ร้อย กรัมนั่นเอง ข้อต่อไปเลยค่ะ สิบ ตัน อีกข้างหนึ่ง เก้าพันเก้าร้อย กิโลกรัม เราต้องแปลง สิบ ตันให้เป็นกิโลกรัม เด็กๆจำได้ไหมคะ หนึ่ง ตันเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม ฉะนั้น สิบ ตันจะเท่ากับ หนึ่งหมื่น กิโลกรัมนั่นเอง ฉะนั้น หนึ่งหมื่น เป็นไงกว่านะคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ หนึ่งหมื่น กิโลกรัมหรือ สิบ ตัน จะมากกว่า เก้าพันเก้าร้อย กิโลกรัมนั่นเอง ข้อที่สี่ เก้าหมื่น กรัม อีกข้างหนึ่ง เก้าสิบ กิโลกรัม เอ๊ะ เก้าหมื่น กรัม เราก็แปลงให้มันเป็นกิโลกรัม จำได้ไหมคะ หนึ่ง กิโลกรัม เท่ากับ หนึ่งพัน กรัม ฉะนั้น เก้าหมื่น กรัม จะเท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ เก้าสิบ กิโลกรัม ฉะนั้น เก้าหมื่น กรัม เท่ากับ เก้าสิบ กิโลกรัม นั่นเอง ข้อสุดท้าย หนึ่งหมื่นหกพันแปด กิโลกรัม กับ สิบหก ตัน แปดสิบ กิโลกรัม เด็กๆเห็นไหมคะ กิโลกรัมเราจะต้องแปลงให้เป็นเป็นตัน เอา หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลกรัม แปลงให้เป็นตันก็ได้เท่ากับ สิบหก ตันนั่นเอง แล้วกับอีก แปด กิโลกรัม เด็กๆเปรียบเทียบได้เลยใช่ไหมคะ ข้อนี้จะต้องตอบว่า หนึ่งหมื่นหกพันแปด กิโลกรัม จะต้องน้อยกว่า สิบหก ตัน แปดสิบ กิโลกรัมนั่นเอง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน ได้ดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเปรียบเทียบน้ำหนักไปแล้ว นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกทักษะใน Google Form และทำแบบฝึกหัดในหนังสือนะคะ แบบฝึกหัดในหนังสือนักเรียนทำแล้วไม่เข้าใจ เดี๋ยวมาทบทวนและเฉลยกันในชั่วโมงเรียนตามเวลาที่กำหนดนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ